ท่านผู้ชมคะการก่อสร้างพระเมรุและอาคารประกอบในพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ณ พระเมรุท้องสนามหลวงนะคะ นอกเหนือจากความงดงามของสถาปัตยกรรมที่ถูกต้องตามแบบแผนโบราณราชประเพณีแล้ว ส่วนประกอบหนึ่งค่ะที่ช่วยเสริมให้พระเมรุนั้นงดงามยิ่งขึ้น นั่นก็คือการตกแต่งภูมิทัศน์รอบพระเมรุให้สวยงามด้วยดอกไม้ประดับนานาพันธุ์นะคะ จากความสำคัญที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงโปรดสีฟ้าค่ะ จึงเป็นที่มาของการนำดอกไม้เมืองหนาวโทนสีฟ้า จากโครงการพัฒนาดอยตุงนะคะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริมาเป็นดอกไม้เด่น ใช้ตกแต่งประดับรอบพระเมรุในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ ซึ่งการตกแต่งดอกไม้นี้นะคะ จะออกมาเป็นสีฟ้ากับสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำยากที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าประเทศไทยของเรานั้นยังเย็นไม่พอค่ะ นอกจากว่าในส่วนของบางพื้นที่ การนำดอกไม้โทนสีฟ้ามาตกแต่งพระเมรุนั้นจึงต้องคำนวณว่าดอกไม้เหล่านี้ออกดอกได้จริงในวันพระราชทานเพลิงพระศพ เพราะว่าดอกไม้พวกนี้นั้นออกดอกได้ไม่กี่วันก็จะโทรมนะคะ การหาดอกไม้สีฟ้าวิธีการต่างๆนั้นจึงต้องละเอียดและถือว่ายากที่สุดค่ะ จะเห็นถึงแรงศรัทธานะคะของทีมงานจากโครงการพัฒนาดอยตุงค่ะ ที่ได้พร้อมทุ่มเทแรงกายและแรงใจเนรมิตสวนสวยนะคะ รอบพระเมรุ ณ พระเมรุท้องสนามหลวง ซึ่งภาพรวมของการจัดสวนในครั้งนี้นะคะ ได้ขยายแนวความคิดของการจัดสวน มาจากการขยายความต่อจากกรมศิลปากรค่ะ ที่ได้สร้างพระเมรุเหมือนการจำลองเขาพระสุเมรุ มีการปรับพื้นที่นะคะ เป็นเนินหญ้าแทนเขาสัตบริภัณฑ์หรือภูเขาทั้งเจ็ดที่ล้อมรอบมหานทีสีทันดร ก่อนถึงเขาพระสุเมรุ ซึ่งอยู่ตรงกลาง เปรียบเสมือนที่อยู่ของเขาเทวดา ในบริเวณที่เรียกว่ามหานทีสีทันดร ที่มีเจ็ดชั้น ก็จะล้อมรอบด้วยดอกไม้เจ็ดสีค่ะ อาทิ แพทูเนีย สแนปดราก้อน บรูเซเวีย และอาจูก้า ซึ่งสื่อถึงสายน้ำในเขตราชวัตร ส่วนชั้นในนะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนยอดเขาพระสุเมรุที่อยู่ของเทวดา ก็จะเน้นใช้ดอกไม้โทนสีฟ้าประดับทั้งหมดค่ะ อาทิ พยับหมอก หรือ แคปลิตโวต มอร์นิ่งกลอรี่ ฟอร์เก็ตมีนอต โลบีเวีย บรูเซเวีย แอเจเรทัม โบวาเลีย พิติโคดอน ลาสปอร์ ไฮเดรนเยีย และอาจูก้า ซึ่งสีฟ้านั้นนะคะก็จะเป็นสีที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงโปรด และขณะเดียวกันค่ะ ก็ได้นำดอกเข็มสีแดงมาประดับประกอบในความหมายที่มีสีแดงของดอกเข็ม เป็นสีประจำวันประสูตินะคะ คือวันอาทิตย์ ซึ่งดอกเข็มนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของปัญญาเฉียบแหลม ได้แสดงถึงพระปรีชาสามารถของพระองค์ในหลาย ๆ ด้าน นอกจากนั้นนะคะ บริเวณใกล้ๆพระเมรุก็ได้รับนโยบายการจัดสวนในครั้งนี้ว่าต้องสวยที่สุด ดีที่สุด ประหยัดที่สุด และต้องสมพระเกียรติที่สุดอีกด้วยค่ะ และสำหรับการจัดประดับตกแต่งในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ใช้ดอกไม้ทั้งหมด แปดสิบสี่ ชนิดค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขเท่ากับพระชนมายุของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งใช้ทั้งหมดจำนวน สองแสน ต้นค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะ ดอกไม้จำนวน หกหมื่นสี่พัน ต้นนั้น เป็นดอกไม้เมืองร้อนค่ะ อย่างเช่นดอกดาวเรือง ดอกบานชื่น ซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็ได้ช่วยกันปลูกขึ้นเพื่อสนองนโยบายการประหยัดค่าขนส่ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นหนึ่งนะคะ ในสิ่งที่ทำได้จากความสามารถ ผสานกับความสามัคคี ความจงรักภักดี เพื่อส่งเสด็จสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สู่สวรรคาลัย
ครับผมก็เชื่อว่านะครับ พระเมรุแต่ละองค์นะครับที่ได้จัดสร้างขึ้นนะครับแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นคงจะมีความสวยสดงดงามไม่แพ้กันนะครับ และในตอนนี้นะผมขออนุญาตนำโวหารของคุณชิดบุรทัศน์นะครับซึ่งเป็นกวีในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ได้รับฟังกันบ้างนะครับในเป็นบทดอกสร้อยเรื่องพิษเอ๋ยนะครับซึ่งได้รับรางวัลชมเชยถึงห้ารางวัลด้วยกันในงานพระเมรุท้องสนามหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งก็มีผู้ส่งเข้าประกวดมากมายครับแต่ว่าลีลาคารมโวหารกวีของคุณชิดบุรทัศน์นี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างมากนะครับ เขาแต่งเอาไว้ว่าพิษเอ๋ยพิษพระเมรุ อิศวเรนบรมวงศ์องค์ที่ห้า เรืองอารามงามระยับประดับประดา ช่างโสภาบริเวณเมรุสุวรรณ หากพระองค์ยังดำรงพระชนชีพ มิด่วนรีบคันไหลล่วงสวงสวรรค์ คงทรงปลื้มพระหฤทัยใช่น้อยครัน สุดรำพันความวิไลให้สิ้นเอ่ย พิษเอ๋ยพิษพระโกศ เรืองวิโรธพันนารายลายจำหลัก พิษเมนทองเหลืองอารามงดงามนัก พิษลายลักษณ์แหล่สะล่างช่างสมทรง พิษพระที่นั่งทรงธรรมล้ำวิจิตร ช่างประดิษฐ์ชวนพิษพิศวง ดังเทพวิษณุจิตจำนง นฤมิตลงเพื่อถวายจอมไทยเอ่ย และเชื่อว่าความงามของพระเมรุในแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นคงเทียบเคียงกันได้ใกล้เคียงกันมากทีเดียวนะครับ
ค่ะและความงดงามของพระเมรุกลางท้องสนามหลวงนี้นะคะก็มีการประดับประดาตกแต่งสมพระเกียรติ อย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วดอกไม้ที่เป็นไฮไลท์ของงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพในครั้งนี้ คุณประวิทย์บุญมีผู้อำนวยการฝ่ายการเกษตรสำนักงานประสานงานโครงการพัฒนาดอยตุงซึ่งเป็นพื้นที่ส่งงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งเป็นผู้รังสรรค์การจัดดอกไม้มากฝีมือนี้นะคะได้คัดสรรมาจากโครงการพัฒนาดอยตุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริบอกไว้ว่า ดอกไม้ที่เป็นไฮไลท์นั้นจะเป็นดอก Chinese Forget Me Not เป็นดอกไม้ที่มีความหมายที่ดีที่สื่อถึงความจดจำความทรงจำที่ไม่รู้ลืมของพระสกนิกรชาวไทยที่มีต่อพระองค์ในพระกรุณาธิคุณด้านต่างๆที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อปวงชนชาวไทยตลอดระยะเวลา แปดสิบสี่ ปีค่ะ แล้วก็ยังฝากถึงพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาชมพระเมรุหลังจากได้จบงานพระราชพิธีไปแล้วนะคะก็จะได้ชื่นชมความงดงามของดอกไม้ทั้ง แปดสิบสี่ ชนิด ก็จะยังสามารถเก็บดอกไม้มงคลภายในงานพระราชพิธีได้เพื่อเป็นความสิริมงคลของชีวิตเพราะว่าถือเป็นครั้งหนึ่งที่ได้เก็บรักษาต้นไม้ที่ประดับพระเมรุ ในการส่งเสด็จพระองค์ด้วย ซึ่งภายหลังจากมีพระราชพิธีแล้วก็จะเปิดให้ประชาชนเข้าชมพระเมรุประมาณหนึ่งเดือนด้วยกันค่ะ ก็เป็นช่วงที่ตรงกับช่วงฤดูหนาวนะคะเพราะว่าดอกไม้ส่วนใหญ่จะเป็นดอกไม้ใน ภาคเหนือที่มีอากาศหนาวเย็นในช่วงนี้ก็เข้าช่วงฤดูหนาวพอดีคิดว่าดอกไม้ก็คงจะบานสะพรั่งให้ได้ชมความงดงามได้ครบหนึ่งเดือนพอดีนะคะ ค่ะ